สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 18 เดือนพฤษภาคมอย่าลืมในส่วนของตัวบริการซิกแนลทองคำสกุลเงิน ใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปา ห้องซิก VIP อาจารย์พี่บีตอนนี้เปิดรับสมัครนักเรียนคอร์สออนไลน์ทองคำอยู่นะครับ ใครสนใจเริ่มเรียนเดือนมิถุนายนครับ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา VT Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 50 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน Forex for you เทรดดีมีรางวัลใครสนใจนะครับ ตอนนี้เขามี PROMOTION ใหม่เยอะเลย และในส่วนของการรายงานข่าวสารในครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากทาง XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ ในเช้าวันนี้ตลาดยังอยู่ในสถานะแบบ risk on นะฮะเราจะสังเกตเห็นออสเตรเลียนิวซีแลนด์ GBP ปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตาราง ขณะเดียวกันสินทรัพย์ปลอดภัยอย่าง US ดอลลาร์ CHF และ JPY ยังไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่นะครับ ตลาดตอนนี้กำลังได้รับแรงหนุนจากการฟื้นตัวของดัชนีฟิวเจอร์สในสหรัฐครับ ซึ่งล่าสุดแล้วตัวของดาวโจนส์30 บวกอยู่ที่ 0.25% S&P 500 บวก 0.19%แล้วก็ NASDAQ บวก 0.29%ครับ ในคืนที่ผ่านมาตลาด Wall Street ปิดตัวเข้าสู่แดนลบไปนะครับนักลงทุนแต่ก็ไม่ได้ลบเยอะแต่อย่างใดนะครับ เพราะยังคงมีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของตัวธนาคารกลางสหรัฐที่คืนที่ผ่านมาได้ออกมากล่าวเอาไว้ อย่างเช่นคุณคาริด้าครับล่าสุดเขาได้ออกมากล่าวถึงประเด็นเกี่ยวกับสิ่งที่ตลาดกำลังวิตกกังวล ซึ่งนั่นก็คือประเด็นในเรื่องของตัวเงินเฟ้ออัตราดอกเบี้ยของ US ดอลลาร์ครับ คุณคาริด้าได้กล่าวไว้นักลงทุนครับว่าตัวของ inflation เนี่ยผมไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นประเด็นเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น แต่ว่าจะให้น้ำหนักมากกว่าไปยังประเด็นของการจ้างงานครับ เหตุการณ์ดังกล่าวก็เลยทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยมองแล้วว่าแสดงว่าเฟดตอนนี้เนี่ยคงจะยังไม่ได้แสดงถึงความวิตกกังวลจริง ๆ และก็คงจะยังไม่ได้มีการถอนคันเร่งใด ๆ ในเร็วๆนี้ ตัวของดัชนี Dollar Index ครับก็เลยมีการปรับตัวอ่อนค่าต่อเนื่องเลยครับทุกท่านหนุนให้กับบรรดาสกุลเงินหลักอย่างล่าสุดนะครับแท่งเทียนปัจจุบันนี้ลงไปทำ low บริเวณแถวๆ 90.161 ซึ่งเป็น low เก่าที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคมครับ ตรงนี้ถือว่าต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดจริงๆนะครับ เพราะถ้าหากว่าตัวธนาคารกลางสหรัฐยังคงเน้นย้ำตอกย้ำว่าจะยังใช้นโยบายการเงินแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยตัวของสกุลเงิน US ดอลลาร์ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวอ่อนค่าได้มากกว่านี้ครับ การปรับตัวอ่อนค่าของ US ดอลลาร์นักลงทุนครับมันจะสร้างแรงหนุนให้กับบรรดาสกุลเงินหลักโดยเฉพาะตัวของยูโรแล้วก็ตัวของราคาทองคำครับอย่างล่าสุดแล้วมีการทะยานปรับตัวขึ้นไปเนี่ยแต่ที่ระดับประมาณ 1,800 เกือบเกือบ70 ในช่วงเช้าวันนี้เลยนะครับก่อนที่แท่งปัจจุบันจะเริ่มเป็นแท่งเทียนสีแดงบ้างครับอย่างไรก็ตามราคาทองคำยังอยู่ในทิศทางฝั่งขาขึ้นนะครับแม้ว่าบางจังหวะนั้นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลจะมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาก็ตาม แต่โดยภาพรวมแล้วเรายังสามารถมองไปทิศทางขาลงได้ครับ กรณีถ้าเกิดว่าทองคำจะมีการย่อตัวจริงๆนะฮะตามคำถามที่นักลงทุนหลายท่านได้สอบถามผมมาว่าทองคำจะมีการย่อตัวบ้างหรือเปล่าเราก็คงจะต้องรอให้ดัชนี Dollar Index นะครับลงไปชนกับบริเวณโซนแนวรับสำคัญตามหลักเทคนิคก็อาจจะมีการย่อตัวกลับขึ้นมาให้เห็นบ้างครับ เรามาดูในส่วนของตัวข่าวนอกตารางกันนิดหนึ่งครับในช่วงเวลา 8:30 น.ในวันนี้จะมีการปล่อยแผนแถลงการของธนาคารกลางออสเตรเลียนะครับเกี่ยวกับนโยบายการเงินเบื้องต้นสำนักข่าวคาดว่าจะยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นประเด็นสำคัญมากมายเท่าไหร่ครับเพราะในแผนแถลงการน่าจะยังมีการระบุเหมือนเดิมว่าธนาคารกลางออสเตรเลียจะยังคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำแบบนี้ต่อไปอย่างน้อยเลยปี 2024 ครับ นักลงทุนอาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้มันจะเป็นผลลบกับตัวของออสเตรเลียหรือเปล่าครับคุณถ้าเกิดว่าเกิดเป็นแรงลบจริงๆนะทุกท่านมันจะเป็นการเทขายตามหลักของเทคนิคซะมากกว่าครับเพราะว่าข่าวดังกล่าวเนี่ยคนรู้กันมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ต่อมาในส่วนของตัววุฒิสมาชิกของทางพรรค Republican ครับเตรียมที่จะส่งแผน Infrastructure Plan ให้กับประธานาธิบดีโจไบเดนในช่วง วันนี้ครับทุกท่านขออภัยครับ ตัวช่วงเวลาเนี่ยยังไม่ได้มีการระบุอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าสำนักข่าวเนี่ยมีการแจ้งมาว่าน่าจะมีการส่งมอบให้กันเนี่ยคือในวันนี้ฮะวันอังคารตามเวลาท้องถิ่นครับซึ่งอาจจะตกอยู่ในช่วง ประมาณตอนตลาดอเมริกาของบ้านเราครับอาจจะเป็นดึกๆหน่อยยังไงนักลงทุนก็ต้องจับตาดูนะครับเพราะว่าประเด็นตรงนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่มีความสำคัญจริงๆถามว่าสำคัญอย่างไรครับก่อนหน้านี้ตลาดคาดหวังกันเอาไว้ว่าตัวพรรค Republican เนี่ยแม้ว่าจะมีการเสนอแผนการมาแต่งบประมาณยังไงก็ตามมันก็ยังจะต้องน้อยกว่าการที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ย วางแผนเอาไว้แต่ในทางกลับกันถ้าแผนตัวใหม่ส่งมานี้และงบประมาณสูงขึ้นกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ซึ่งอาจจะทำให้ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยพึงพอใจนะครับตัวนี้ก็จะช่วยสร้างแรงหนุนให้กับตลาด Wall Street รวมถึงนะฮะตัวสกุลเงินที่มีความเสี่ยงอย่างออสเตรเลียนิวซีแลนด์ด้วยครับตัวนี้ก็ต้องจับตาดูนะครับเอาละครับนักลงทุนครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารทั้งหมดนะครับประจำช่วงเช้าวันนี้ครับสวัสดีครับ